สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยทาง N N Channel นะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงกฎของเลขยกกำลังนะครับ กฎนี้จะพบมากที่สุดในข้อสอบในการสอบเข้าของนักเรียนในระดับชั้นม สี่ และในการสอบเข้าของโรงเรียนเตรียมทหาร โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ กฎมีอยู่ว่าเมื่อฐานเท่ากันเลขชี้กำลังต้องเท่ากัน ก็คือเมื่อ m เป็นจำนวนใดๆและ m ยกกำลัง a เท่ากับ m ยกกำลัง b ดังนั้น a จะเท่ากับ b ไม่รู้ว่าน้องๆคุ้นกับกฎนี้หรือเปล่า แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อดูคลิปแล้วน้องๆต้องฝึกทำตามคลิปนะครับ เราต้องฝึกเขียนโดยโดยให้ผ่านมือ ถ้าเราไม่ฝึกเขียน ไม่ฝึกทำเลย เราก็จะจำไม่ได้ พอถึงเวลาจริงเราก็จะจะอุ๊ยทำยังไงคิดยังไง เคยเห็นเคยดูแต่จำไม่ได้ทำไม่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าความประมาทนะครับ ไม่ใช่ความประมาท ความประมาทเราหรือความตื่นเต้นจะทำให้เราทำไม่ได้ เรามาลองดูข้อสอบกันนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบในการสอบเข้าเตรียมทหารจปรปี ห้าสิบสาม นะครับ โจทย์บอกว่าให้ x และ y เป็นจำนวนจริงใดๆ ถ้า สาม ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ เก้า และ สอง ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ สามสิบสอง ดังนั้น x ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ คือถ้าใครไม่เคยฝึกทำหรือไม่เคยท่องกฎเลขยกกำลังข้อนี้อาจจะทำไม่ได้นะครับ แต่ข้อนี้ง่ายมากถ้าเราจำกฎได้ เราเห็น เก้า เราต้องคิดเลยว่า เก้า ก็คือ สาม ยกกำลังสอง อันดับแรกคือเราต้องทำฐานของ เก้า หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้มันเหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะทำฝั่งขวาให้มันเหมือนเหมือนกับฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายบอกว่า สาม ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ เก้า ฉะนั้นเราแปลง เก้า ให้เป็น สาม ยกกำลังสอง มันเราก็จะได้ สาม ยกกำลัง x ลบ y เท่ากับ สาม ยกกำลังสอง ดังนั้น x ลบ y เท่ากับ สอง เราติดไว้ให้เป็นสมการหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มาดูในเงื่อนไขที่สองที่โจทย์บอกมา คือโจทย์บอกว่าถ้า สอง ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ สามสิบสอง เราจะหาค่ายังไง เราเห็นเลข สามสิบสอง เราก็ต้องอันดับแรกเลยเราต้องทำฐานให้เหมือนกับฝั่งซ้าย แต่เราต้องนึกถึงตัวประกอบของ สามสิบสอง นะครับว่ามันประกอบไปด้วยเลขอะไรบ้าง ถ้าใครแยกตัวประกอบบ่อยๆเราก็จะชินมันก็คือ สอง ยกกำลังห้า ฉะนั้นมันก็จะได้ สอง ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ สอง ยกกำลังห้า ดังนั้น x บวก y เท่ากับ ห้า ให้เป็นสมการ สอง นะครับ จากนั้นเอาสมการหนึ่งบวกกับสมการสองนะครับ คือเครื่องหมายต่างกันเราก็เอามาบวกกันเลย ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ เจ็ด นะครับ เมื่อย้าย สอง ไปหาร เจ็ด ก็จะได้ x เท่ากับ เจ็ด ส่วน สอง จากนั้นนำค่า x ที่เราได้เท่ากับ เจ็ด ส่วน สอง ไปใส่ในสมการหนึ่งหรือสมการสองนะครับ แต่ในที่นี้ผมเอามาใส่ในสมการหนึ่งก็จะได้ เจ็ด ส่วน สอง ลบ y เท่ากับ สอง เมื่อเราย้ายข้างสมการแล้วก็จะได้ y เท่ากับ เจ็ด ส่วน สอง ลบ สอง ก็จะได้ y เท่ากับสามส่วนสอง เมื่อเราได้ค่า x และค่า y มาเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาค่า x และค่า y มาใส่ตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะครับ โจทย์ให้มาว่า x ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสองเท่ากับอะไร เราก็เอาค่า x และค่า y มาใส่ มันก็จะได้เจ็ดส่วนสองยกกำลังสองลบสามส่วนสองยกกำลังสอง ในที่นี้ผมแนะนำให้ใช้ผลต่างกำลังสองนะครับ เพราะว่ามันเเป็นรูปแบบของผลต่างกำลังสองก็คือหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง มันก็จะมันก็จะได้เจ็ดส่วนสองลบสามส่วนสองคูณกับเจ็ดส่วนสองบวกสามส่วนสองก็จะได้สี่ส่วนสองคูณกับสิบส่วนสองคำตอบก็จะคือสิบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากแบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำข้อสอบนะครับ เรามาดูอีกข้อนะครับ ให้ x เป็นจำนวนจริง ถ้าสองยกกำลัง x ส่วนสามเท่ากับรากที่สามของหกสิบสี่แล้ว x มีค่าตรงกับข้อใด เมื่อเราคุ้นเคยกับเทคนิคแล้วเราเห็นโจทย์เราก็จะทำได้ง่ายนะครับสองยกกำลัง x ส่วนสามเท่ากับรากที่สามของหกสิบสี่แต่เราอาจจะงงแล้วคำว่ารากที่สามของหกสิบสี่เราจะทำให้มันเป็นเลขยกกำลังได้ยังไง คือเราต้องเข้าใจนะครับว่า รากที่สองหรือรากที่สามเนี่ยมันก็คือตัวเลขใดๆยกยกกำลังหนึ่งส่วนสองมันก็คือรากที่สองถ้าตัวเลขใดๆยกกำลังหนึ่งส่วนสามมันก็คือรากที่สามฉะนั้นเมื่อเรามาแปลงกลับเราก็จะได้สองยกกำลัง x ส่วนสามเท่ากับหกสิบสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสามแล้วคราวนี้เรามาดูว่าหกสิบสี่มันประกอบไปด้วยตัวตัวประกอบอะไรบ้าง มันก็จะคือสองยกกำลังหกนะครับ เราต้องจำว่าสองยกกำลังห้าเท่ากับสามสิบสอง สองยกกำลังหกเท่ากับหกสิบสี่ดังนั้นเราก็จะได้สองยกกำลังหกวงเล็บทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้สองยกกำลัง x ส่วนสามเท่ากับสองยกกำลังหกส่วนสามเราเอาหกคูณคูณกับหนึ่งส่วนสามนะครับ ตามกฎของเลขยกกำลังนะครับ เมื่ออมีการยกกำลังซ้อนเราจะต้องคูณเลขยกกำลัง ดังนั้นเราก็จะได้ x ส่วนสามเท่ากับหกส่วนสามคำตอบก็คือ x เท่ากับหกนะครับ ง่ายไหมครับ ลองดูอีกข้อนะครับ ให้ x เป็นจำนวนจริงโดยที่สองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เท่ากับสิบหกดังนั้นค่าของรากที่สองของวงเล็บ สามเอ็กซ์ วงเล็บยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อสอบในการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ โจทย์บอกว่าสองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เท่ากับสิบหกดังนั้นเมื่อเราเห็นสิบหกแล้วเราก็ต้องคิดว่ามันคือเลขสองยกกำลังสี่หรือสี่ยกกำลังสองเราก็จะได้สองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เท่ากับสองยกกำลังสี่นะครับ ดังนั้นลบหนึ่งส่วน x เท่ากับสี่ตามกฎของฐานเท่ากันเลขชี้กำลังต้องเท่ากันนะครับ เราก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่จากนั้นเอาค่า x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ไปใส่ตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาก็คือรากที่สองของ วงเล็บสามคูณ x ทั้งหมดยกกำลังสองบวกหนึ่ง แล้วก็จะได้สามคูณกับ ลบหนึ่งส่วนสี่วงเล็บทั้งหมดยกกำลังสอง บวกหนึ่ง ก็จะได้ รากที่สองของเก้าส่วนสิบหก บวกหนึ่ง เพราะว่าสามคูณลบหนึ่งเมื่อยกกำลังสองแล้วมันก็จะได้เก้ามันก็จะเป็นบวกนะครับ เมื่อเราบวกเศษส่วนเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รากที่สองของยี่สิบห้าส่วนสิบหกเมื่อเราถอดรูทแล้วเราก็จะได้ห้าส่วนสี่ นะครับ